ถ้าคุณอยากเลือกหูฟังเล่นเกมแบบง่ายๆ
ได้ยินเสียงเท้าชัดๆ มีเสียงไมค์แจ่มๆ เวลาคุยกับเพื่อน
ดูคลิปนี้ให้จบและไปเลือกหูฟังกันครับ
อย่างแรกก็คือให้คุณมองหาสัญลักษณ์ Dolby Atmos หรือ Immersive Sound ต้องเกริ่นแบบนี้นะครับว่าหูของคนเราจะรับเสียงแบบ สาม มิติ ซึ่งเทคโนโลยี Immersive Sound มันคือการจำลองเสียง สาม มิติแบบเดียวกันกับที่หูเราได้ยิน
ทำให้เวลาเราฟังแล้วรู้สึกเหมือนว่าเราได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นหรือสถานการณ์นั้นจริงๆ
และสามารถแยกที่มาของเสียงจากทิศทางต่างๆ ได้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
ส่วนวิธีติดตั้ง Dolby Atmos ก็คือให้เราโหลดโปรแกรมที่ชื่อ Dolby Access จาก Microsoft Store เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้เช็คที่แท็บ Products ว่ามีคำว่า Ready to Use ปรากฏขึ้น จากนั้นไปที่แท็บ Settings เกม และเปิด Performance Mode ให้เป็น On เท่านี้คุณก็จะพร้อมใช้งาน Dolby Atmos บน พี ซี ของคุณแล้ว
ต่อมาให้เรามองหาไมโครโฟนแบบ Active Noise Cancelling มันคือระบบตัดเสียงรบกวนหรือเสียงบรรยากาศต่างๆ รอบตัวของเราทำให้เพื่อนที่เล่นเกมกับเราอยู่ได้รับฟังคุณภาพของเสียงที่ชัดเจน
ไม่มีเสียงอื่นๆมาแทรกในระหว่างที่คุณเล่น เพราะการสื่อสารที่ดีนี่แหละจะทำให้คุณเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมได้ดียิ่งขึ้นไปอีก
และอย่างสุดท้ายที่คุณต้องคิดถึงก็คือ budget คุณสามารถตัดฟีเจอร์บางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปได้ แต่ก็อย่าลืมเลือกตาม สอง ฟีเจอร์สำคัญที่ผมบอกไว้ด้วยนะ
หรือเลือกตามสี ดีไซน์ หรือแบรนด์ที่คุณชื่นชอบ ให้เหมาะสมกับ budget ที่คุณตั้งไว้ เท่านี้ก็คงตอบโจทย์เกมเมอร์อย่างพวกเราที่เน้นการติดตั้งเองที่ง่าย รวมไปถึงยังได้ใช้งานหูฟังแบบเต็มประสิทธิภาพ ดูจบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะ ว่าเพื่อนๆไปเลือกซื้อหูฟังอะไรกันมา ถ้าคุณสนุกและได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกด sub ให้ผมด้วย เพื่อที่คราวหน้าคุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่เกี่ยวกับอุปกรณ์เล่นเกม สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่